สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ทีมงานเด้าฟ้าปี้นของเรา กำลังเดินทางไปที่หล่มสักเพชรบูรณ์ครับผมครับบรรยากาศระหว่างทางครับลงกำลังลงเขาครับผมลงเขา ลงเขาครับ <laughs> บรรยากาศกำลังลงเขาครับ มาแรกครับเออนุชานุธิดาพรครับผม เล่นเล่นในโรงแรมครับโรงแรม มา ครั้งแรกครับครั้งแรกของพี่เอกับนนทิดาพรครับ ที่ได้เล่นในโรงแรมครับโรงแรมห้าดาว
เอาใจอีแม่ได้หนาเวทีค่ะพี่น้องฟังล่ำพินมวลๆจากทองเบ
มาแรกเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศภายในโรงแรมครับ ตอนนี้
นี่คือหลานชายแท้ๆของคุณพ่อทองใสทับถนน
ผมกำลังพาขึ้นเขาครับผม ครับบรรยากาศการเขาครับ
ตำนานพิณสองสายตำนาน
ใน
พ่อใหญ่เลาก็ย้านคือกันบ่
พิณไฟฟ้าดวงแรกแห่งประเทศไทยค่ะ
บรรยากาศชมวิวไปนำครับ ชมวิวไปด้วย แน่นอนครับมาแรงครับ เอนุชาครับ เต็มวงครับเต็มวงครับสมบูรณ์แบน
ได้ละบัดนี้คือเสียวเงินได้
ครั้งแรกของเด้าฟ้าปี้นครับ ที่เข้า โรงแรมห้าดาว ครับผม
อย่าเป่าเด้อป๋าอย่าเป่า
เข้าโรงแรมห้าดาวครับมาแรงครับนี่ครับ
บ่มีเงินโอ้บ่มีมือ
หนทาง อีกยาวไกลครับ
แต่ละแค่ก็ได้
ขึ้นเขาลงเขาครับ เดินทางเป็นหมื่นหมื่นลี้ครับผม สวยป่ะครับ
โอ้ย
บรรยากาศบนเขาครับ
โอ้ยว่ะ มันเป็นพับอยู่เถอะ แบบดูไปเลย ดูไปอย่างแนวนี่นะ
โรงแรม บรรยากาศโรงแรมมาแรงครับรับรอง
นี่แต่สั้นแรกสั้นสองสั้นสามไปเรื่อยๆมีสุผับ
สวยงามมากครับ ได้ เจ้าภาพเพื่อได้ส่งหลุมมาให้เบิ่งแล้วครับ
ซุ่มนี้ก็มีนะ
เป็นโรงแรมห้าดาวครับผม
ซุ่มนี่เปิดได้ตลอดเลยซุ่มนี่
ครั้งแรกของดาวฟ้าปีครับที่จะได้ขึ้นโรงแรมห้าดาว
จะเป็นบอกว่ามาปิดตีได้ก็ได้
แหมเวียดนามไหนกันมันเป็น ทำเป็นเลี้ยงลูกค้าในโรงแรมเนาะ
เป็นโรงแรมเขาแบบ ปิดแจ้งนะ
โรงแรมห้าดาวครับ
แล้วมันกับบ่ดังมาหอดเลย
นี่ครับทีมงาน ทีมงาน
ลูกค้าภายนอกเลยในการโรงแรม
เอามาดังมากันดัง
นี่ครับบรรยากาศสวยมากโอเคครับผม
ไม่ใช่
ที่ว่าบ่ดอกตู้บ่ต้องไปดอก
ลงเขาครับพี่น้องครับลงเขาครับ
รอบเรียนมันสารภาพอีกโทรมาให้อีกยา
ครับเขาครับ เขาเป็นขั้นบันไดครับผม
อ้าวไอ้ ไอ้ขอเทียนเพลงนี่มาแล้ว
ได้ว่าให้เศร้า
นี่ ลงเขาแล้วครับ
ตักเตือนนี้มีเรื่องสอง
บรรยากาศครับ
ไอ้น้ำเจ้า
เต็มไปด้วยต้นไม้ บรรยากาศที่เขาค้างครับเขียวชอุ่ม
แล้วก็สบายใจไปยกใหญ่แล้วล่ะคีย์บอร์ดค่อยบ่ดับ
บรรยากาศครับผม
รู้เรื่องมันเป็นแพ้อย่าง
สายแพ้
เพราะมันเป็นแพ้อย่าง
แพ้เขา
ถอดออกมันหมดแล้วนี่
บ่ค่อยไอ้
นี่ครับภูเขาครับ
ถอดออกแล้วก็ตัด ตัดให้มันตัวหมองมันขาดมัน มัน
นี่ครับบรรยากาศ
แค่มันพับเข้ามาน่ะมีนะ
จอมศรี
แล้วก็จะมึงอาการไปเรื่อยๆไม่ใช่คิดก็เออก็แม่นความเราอีก สมเป็นสร้างอี
จริงยังวะพ่อใหญ่
แล้วแล้วว่า ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนสาย
ว่าขันเบิดแล้ว
ลงครับโค้งโค้งโค้ง
นี่นะครับนี่แหละครับเนี่ย
มาบอกไกลกำลัง
เดินทางครับ
ไปซ้าย
เห็น
โค้งมากเลย
สองเนี่ย
โค้งครับโค้งครับเบื้องเขาครับเขาเขาเขา
เขาเลยเนี่ย
โอ้เป็นครับ โค้งเป็นโค้งครับ
ผ่านไปสร้างพ่อจะมีไหม
เขา ระยะทางของเราครับ
ยาทาง
นี่ได้ขึ้นเขาครับผม
เบิด
ไป
เบิดเบิดแล้ว ทีมท้องเบน สิบสองค่ะ
ขึ้นเขา ขึ้นเขาภูวิลล่า
ไม่ค่อยพ้นอย่างไร
โค้งครับโค้งโค้งโค้ง ครับบรรยากาศครับเขาครับไม่ได้โค้งใหม่โค้งใหม่โค้งใหม่
นับเวลาต่อจากนี้ไปพาพี่น้องไปพอดมวนใส่
กูเห็นหมดไปนอนอยู่น้ำหนาวไอ้ปลูกย่านสร้างง่ายมองนอนอยู่ที่หาเทื่อ
ทั้งมือมันก็ยัง
เออ
ครับ
เสือมีวะเนาะ
เจ้าให้
ตามไอ้ผมว่ามีดีเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมา
โค้งนะครับโค้งโค้ง
ลงแล้วโถเกียร์เราได้ลงแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะหน่อย
โค้งครับโค้งโค้ง
รับขวัญพิษ
เศร้า
โค้งเป็นโค้งครับ
ตั้งดีกว่า
เรื่องของอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวคนสวยน้ำนะคะรางวัลน้ำใจหนึ่งพันบาท
คนเฮ็ดตู้ได้ คนเฮ็ดตู้ได้ ตู้เก็บตัว ว่าลักษณะนิสัยของ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วครับ hotel ครับ hotel ครับถึงแล้วครับที่พักของเรา ที่พักของเราก็อ่าพักมาแรกครับโรงเรียนมาแรกครับผม ทีมงานเรามาถึงแล้วครับผม
แบ่งกันเนาะ
กำลัง เดินขึ้น ที่พักครับผม ขึ้นที่พักครับผม กำลังขึ้นที่พัก
บอดมันหวานเด้อนั่งมาขุดบังไฟเฮามีบอ
แม่ครับนี่เขาใช้มือแจก
เจ้าท้องเบนเจ้า
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ มีสระว่ายน้ำด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะไป ครับ ครับบรรยากาศ ภายในโรงแรมครับ มีสระว่ายน้ำด้วยครับ
ผู้ใดมีผู้ใดมี
เขาหายไปจากห้อง ผมได้สองสองห้อง
ท้องเบนเอาอีก
คนคนอีกห้องมาแล้วอ่ะ ผมมาก่อนนะครับพี่
อย่านะ อย่าตกหลุมนะ
ทองเบสครับ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
อ่าเป็นไงบ้างครับไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไหนมาครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยสุดยอดอะไปเที่ยวภูทับเบิกมา
รีวิวรีวิวนะรีวิวในตี้
ไปเที่ยวภูทับเบิกมาครับ
รีวิวในตี้
มันดี
เป็นจังไงบ้าง
เป็นยังไงหดคือยังมาหด หดหดอีหลีมันหนาวอีหลี
ยังโหดครับ
มันหนาวมากหำหด
หำโหด
หนาวจนหนาวจนหำหด
หำรัดจนหำโหดเลยสนุกไหมครับ
ได้ โอ้ยสนุกเลยจะมาพัด เห็นอยู่อยู่ อาบน้ำก่อน
ก่อนเด้อ
เพราะว่าผมเงินยูทูบบอกแล้ววันนี้เนาะ
อืม
แม่
ให้สมก็อยากได้เขามาเด้
เอ้าคุณได้ปิดไฟ
ไปแล้ว
เรียกอะไรเรียกอะไร
ไม่ยอมให้วันนี้เสียเลย
นี่ รอขึ้นมาเลยครับ
ของผมอยู่ห้องนี้